หอมรากผักชีมากเลยครับ กลิ่นฟุ้งขึ้นมาเลย ขนาดตำนะครับเนี่ย ต้มผักกาดดองใส่ซี่โครงหมูนี่จะอร่อยแน่นอนนะฮะ เอาให้ชัวร์นะครับเวลาชิมรสชาติ มาชิมรสชาติกันดูนะครับ กลิ่นผักกาดดองกลิ่นสามเกลอ น้ำต้มกระดูกหมูนี่เข้ากันดีเลยนะครับ ครับสวัสดีครับพบกับพ่อครัวบอมอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำ ต้มกระดูกหมูใส่ผักกาดดองกันนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงจะอร่อยแค่ไหน ก็อย่าลืมติชมกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยครับว่าเขาทำกันยังไงตามมาครับ กระดูกซี่โครงนะครับซี่โครงหมูนะฮะ นี่ครับผักกาดดองนะฮะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีนี่ครับ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะฮะสามเกลอเรานะครับ เกลือ ชูรส ซีอิ๊วขาว น้ำปลานะครับ ครับเดี๋ยวมา ลงมือทำกันเลยนะครับ ครับก่อนอื่นเราก็มาตำสามเกลอก่อนนะครับก็พริกไทยครับ1ถุงนะครับ ใส่ไปเลย แล้วก็บดก่อนนะครับบดพริกไทยก่อน บดพริกไทยให้แหลกก่อนนะครับเราจะได้ตำกันง่ายๆ ตามด้วยกระเทียมครับ ตามด้วยรากผักชีครับ หอมๆเลยนะครับ ทำให้ละเอียดเลยนะครับเวลาละลายน้ำแล้วเขาจะหอมเลยครับ หอมรากผักชีมากเลยนะครับ กลิ่นฟุ้งขึ้นมาเลย ขนาดตำนะครับเนี่ย โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยครับประมาณนี้นะครับตาม นี่ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาต้มกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาคั่วเครื่องให้หอมก่อนนะครับ นี่ครับเครื่องที่เราตำไว้นะครับสามเกลอ ครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ เอากระดูกหมูนะครับกระดูกซี่โครงนะฮะใส่ลงไปเลย ให้เข้าเครื่องนะครับ ครับคลุกเครื่องให้เข้ากับเนื้อหมูเลยนะครับ จะได้หอมๆนะฮะ ครับพอเข้าได้ที่แล้วนะครับเราก็ใส่น้ำกันเลย น้ำก็เผื่อปริมาณของ ผักกาดดองด้วยนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ นะฮะก็ท่วมหมูแล้วครับท่วมซี่โครงหมูฮะ ครับเสร็จแล้วเราก็ รอให้น้ำเดือดนะครับ ช่วงนี้เราก็ตุ๋นให้เนื้อเขาเปื่อยเลยนะฮะร่อนจากกระดูกเลย โอ้ย หวานฉุยเลยนะครับ ครับพอเรา ตุ๋นได้สักพักหนึ่งนะครับเราก็ช้อนฟองออกนะครับเพื่อไม่ให้คาวๆนะฮะ ช้อนฟองออกเลย นะครับ ก็ถ้าเขามีฟองก็ช้อนออกให้หมดนะครับ ที่เราช้อนได้ เขาจะได้ไม่คาวนะครับ หอมมากเลยนะครับสามเกลอเรา ครับแล้วเราก็ตุ๋นต่อนะครับถ้ามีฟองเราก็ช้อนออกอีกนะครับ ครับพอเราตุ๋นได้ประมาณสัก 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะฮะเราก็มาเลยครับ ใส่ผักกาดดองกันเลยนะครับ ผักกาดดองก็หั่นไว้พอดีพอดีคำนะฮะ ครับ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้สักครู่นะครับให้เขาเดือดแล้วก็มาชิมรสชาติกันว่าเราจะต้องปรุงอะไรเพิ่มนะฮะ นะครับเรามาชิมรสชาติกันสักนิดนึงนะครับ ควันร้อนมาก ผักกาดดองก็น่าจะออกรสชาติแล้วนะฮะ ก็ลองชิมดูครับ จืดสนิทครับ โอเค เกลือนะครับครึ่งช้อนโต๊ะพอก่อนนะครับ หม้อใหญ่นะฮะกำลังใช้ครึ่งช้อนโต๊ะดูก่อน ชูรสครับ2ช้อนชา ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะฮะ2ช้อนโต๊ะก่อนนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะฮะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะก่อนครับจะเค็มมากไปจะไม่ดี ต่อไตเรา ครับแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ กระดูกหมูเริ่มเปื่อยนะฮะคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วเราก็มา ชิมกันใหม่ครับ โอ้ยหอมมากเลยฮะ โอเคเลยนะครับรสชาตินี้เพิ่มความอร่อยนิดหนึ่งนะฮะ ใส่ ผงปรุงรสนะครับ จะประมาณนี้ฮะ เกือบครึ่งช้อนโต๊ะแล้วครับ นี่อร่อยแน่นอน หอมเลย ครับชิมใหม่อีกรอบนะครับเพื่อความมั่นใจ ว่า ต้มผักกาดดองใส่ซี่โครงหมูนี่จะอร่อยแน่นอนนะฮะ เอาให้ชัวร์นะครับเวลาชิมรสชาติ โอเคแล้วครับ เยี่ยมเลยครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา ตักใส่ชามกันนะฮะ ครับนี่ครับ ร้อนๆกันเลยนะฮะตักกันร้อนๆเลย ครับต้มกระดูกหมูใส่ผักกาดดองนะครับ หอมๆเลยโอ้โหหอมจริงๆครับ ฟุ้งเลยนะครับกลิ่น นะครับกระดูกหมูเน้นๆนะฮะ เปื่อยๆร่อนๆกันเลยนะครับ นะครับเพื่อนๆน่าทานไหมครับ หอมกลิ่นสามเกลอจริงๆนะฮะ รสชาติเยี่ยมเลยครับ ลองทำทานกันดูนะครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับต้มกระดูกหมูใส่ผักกาดดองนะฮะ เรามาชิมรสชาติกันดูนะครับ กลิ่นผักกาดดองกลิ่นสามเกลอ น้ำต้มกระดูกหมูนี่เข้ากันดีเลยนะครับ ครับอาหารแบบนี้ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ